ตลาดยามเช้าเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะตลาดยามเช้า มื้อนี้มาฮอดตลาดตี 5กว่าเด้อค่ะเด้อนี่เป็นตลาดยามเช้าเด้อค่ะเด้อ ยามเช้า หลายอย่างหลายแนวค่ะเด้อนี่แถวนี้เพิ่นยังขายบักบวบขายบักนาว ยายก็มานั่งขาย ลอตเตอรี่แต่เช้าเลยค่ะมื้อนี้ขายลอตเตอรี่แต่เช้ากันมีมื้อนี้แหละออกมาแต่เช้า แหน่ <coughs> รางวัลเด้อจ้าเด้อดูรางวัลจ้า มื้อนี้คนบ่ค่อยหลายขนาดสงกรานต์นะคะก็ยังคนบางตา คน บ่ทันมาแต่เช้าบ่บ่หลานบ่ทันตื่นบ่ ผ่อน ผ่อนอยู่บ่ทันมา มื้อเช้ามืดๆคนหลายบ่
หลายอยู่
โอ้มื้อเช้าคนหลายอยู่สายมาคนบ่หลายนะมันตี 5แล้วเนาะเพิ่นก็กลับบ้านจั่งว่าแหละ อันนั้นแหละเดี๋ยวยายขายให้ ขายบัก บวบให้เพิ่น น่ะนางมันขายบักบวบ กลับบ้านรางวัลเด้อจ้าเด้อดูรางวัลเด้อ ตลาดบ่คึกคักเลยจ้าคนกลับบ้านไปแหน่แล้วบ่คึกคักเลยเบาบาง เบาบางไม่ค่อยจะมีคน โอ้ยตลาดคนน้อยแรงเลย รางวัลจ้ารางวัล ร้านดอกไม้ยังไม่ได้กลับ ร้านขายของเต็มตลาดเลย ตลาดสีขอเด้อค่ะเด้อนี่ตลาดสีขอจ้า อะไร ยัง เพิ่งจะมาเอง เพิ่งจะมาเพิ่งจะมายังไม่ได้ขายเลยขายได้1ใบ ปวดหอย มีร้านขนมเด้อค่ะเด้อเบิ่งให้รอบๆเด้อค่ะมีร้านขนม ร้านส่งขนม ร้านส่งขนม ส่งขนมจ้า มีร้านข้าวเหนียว ร้านขายผักรอบๆ ไป คนย่างยังย่างหลายอยู่ดอกจ้า กำลังมา เข้ามาใหม่ เป็นชุดๆ ออกไปแล้วก็มีรุ่นใหม่เข้ามาใหม่ เบิ่งที่มื้อนี้สิขายได้จักใบ เมื่อวานขายได้ก็คือประมาณ 50-60 ใบนี่แหละจ้ะ ว่าวันนี้จะได้กี่ใบเนาะ เดี๋ยวตอนแลงสิสรุปให้ฟังว่าได้จักใบเนาะจ้ะเนาะ แลงเดี๋ยวไปขายตลาดในทั้งแลงไลฟ์สดก็สิบอก ขายได้กี่ใบ ก็จะเละหมดบ่ อื่นมื้อฮื้อบ่เนาะ มื้ออื่นมื้อฮื้อหมดต้องหมดเนี่ย ตอนนี้ยังบ่หลาย มื้อนี้ยังอยู่ 450 ใบ นับเมื่อคืนเรียบร้อย เออ ได้ซื้อ 450 ใบ 50 ใบก็นับอยู่ 50 ใบ ก็ยังมา เดี๋ยวเบิ่งสิมีผู้ใดสิมาถามคนแรก ใดสิมาถามซื้อรางวัลยายนี่เนาะ คนแรกเนาะ รางวัลจ้า รางวัล สิมาซื้อก่อนเนาะ ตลาดคึกคัก ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เอฟซีเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ย่ามาภูผาแหน่เด้อจ้า